สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ 30 ปียังแจ๋วนะ 30 ปียังแจ๋ว ทีมงานโชคประสานหรือว่าตอนนี้เป็นรุ่นแรกเป็นสยามนะครับ มาจากสุพรรณ บางปลาม้า ถามแล้วนะพี่น้อง PS น่าจะโชคประสาน 30 ปีครับ ยังหล่อเฟี้ยวเลย อุ้ม 2 ตันครับ จับเอานิกสัน MD 92 240 พลังม้าครับ โอ้ ตู้นิ่งมากเลย อุ้ม 2 ตัน โอ้ เจ้าของดูแลรถดีมาก 12 22 ครับ คายาบ้า มอเตอร์แท็ก 80 โรลเลอร์ 11 ข้างบนอีก 2 โอ้ 30 ปียังจวดครับนะ โอ้ อาจจะส่องไกลหน่อย เดี๋ยวมาใกล้ๆครับนะ โอ้ รถแกก็ไม่มีสติ๊กเกอร์เยอะน้อง แต่ว่ารอนะ ปากกว้างประมาณเบียดเบียด 3 เมตรครับ โอ้ สังเกตที่หม้อน้ำนะ อุ้ม 2 ตันครับ ตู้อาจจะสูงหน่อย 30 ปียังหล่อครับ โอ้ ปากกว้าง 3 เมตรดิ แต่แกก็บิวมาเยอะเหมือนกันครับ นิกสันนะ ใช้นิกสัน หล่อเฟี้ยวอยู่ครับ โอ้ ดูดิ 30 ปี ผมถามคนขับนะครับ ไม่ได้โกหกนะพี่น้อง 30 ปีจริงๆ แต่ว่าดูแลรถดีมาก แกจะบิวแล้วก็ตกแต่งครับนะ ปรับแต่งตลอด ตลอดทุกปี อ่ะ โอ้ ไอ้สีฟ้านี่ทาเอานะ ต้องทาเอา โอ้ โอ้ สเตอร์นี่ใหญ่ครับ 29 เลย ล้อดำ 18 PS มาอีกแล้วครับท่าน นิกสัน MD ครับ MD 92 240 แรงม้าไร่ละ 600 อ่ะพี่น้อง อ่ะ โครงสร้างนี่ โอ้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าตู้นี่ประมาณ 6 ฟุตป่ะครับ โอ้ ลมแรงเนาะ หลบฝุ่นหน่อย โอ้ โอ้ ตรงนี้หน้าหนาว ว่าแต่ก่อนนั้นเป็นรถเกี่ยวสยาม แล้วก็มาเป็นโชคประสานครับนะ โอ้ เกี่ยวดีมากครับ ข้าวไม่มีหล่นเลยนะ ข้าวครับนะ 3 เมตรครับ โอ้ ที่นั่งคนขับเนี่ย ไม่มีเข็มขัดนะ หลบก่อนพี่น้อง โอ้ สุดอีหลีครับ เงียบมาก เอา กลับหลังหัน กระบอกค้ำปากนะครับ ตัวเดียว เก็บตกแล้วก็เก็บตกแล้ว อ่ะ เรียบร้อยครับ โอ้ ดูคนนั่งนี่ หลังคาไม่มีครับ ไปไหนต่อเอ่ย ขึ้นวิ่งไหนเนี่ย โอ้ เครื่องนิกสันก็เงียบดีครับ โอ้ ใครวิ่งตามนั่น อ่ะ ขึ้นคันนาแล้วนะ มอเตอร์น่าจะมอเตอร์คายาบ้า ปั๊ม 22 ครับนะ เริ่มวิ่งใหม่ละ มะลิ 105 นะพี่น้อง ทีมงานโชคประสานจากบางปะมาสุพรรณ โอ้ ข้าวมะลิ 105 โอ้ ฝุ่นพี่น้องเอ้ย ฝุ่นเยอะมากครับนะ ลมแรง ผมยอมนะ 30 ปีนี่ ไม่ได้โม้นะครับ แต่ว่าคนขับเขาบอกมา แสดงว่าแกโมดิฟายทุกปีครับนะ คล่องตัวมาก ส่องไกลพี่น้อง ช่วงนี้หน้าหนาว ลมแรงครับ ฝุ่นจะเยอะ คนขับอยู่ <laughs> หลังคาไม่สนใจครับนะ เก็บขอบคันแทพี่น้อง ไร่ละ 600 อ่ะ ง่ายเหมือนกันครับนะ เหนือลมเลย โอ้ย 30 ปีเกี่ยวมานี่ น่าจะหลายหมื่นไร่ครับนะ เป็นแสนไร่แล้วมั้ง ก็จะคล่องตัวดีครับนะ จะซ่อมถึงนี่ 240 แรงม้าครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ